ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับผู้วินิจฉัยบทที่ สิบห้า นะครับ มี ยี่สิบ ข้อนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือแรงจูงใจผิดชีวิตถึงเป้าหมายยากนะครับ แรงจูงใจผิดชีวิตถึงเป้าหมายยาก ในพระธรรมบทนี้เราจะได้ข้อคิด เรื่องอะไร แล้วก็เราจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านคิดใคร่ครวญเอาไปใช้ในชีวิตของเรา อ่านทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกวันในทุกๆทาง เอเมนไหมครับในบทนี้เป็นเรื่องราวของชีวิตของแซมสันนะครับแซมสันถูก เตรียมไว้ตั้งแต่ในครรภ์นะเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อการช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้หลุดพ้นจากการครอบครองของ ฟิลิสเตียนะครับ นะแต่ว่าเราสังเกตเห็นถึงแรงจูงใจหรือสิ่งที่ แซมสันได้ใช้ความสามารถพิเศษก็คือเขามีพลังพิเศษเลยเมื่อมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะมีพลังมากเลยแล้วก็เป็นพลังที่ สามารถที่จะต่อสู้กับคนเป็นพันๆคนด้วยมือเปล่าด้วยการที่ไม่มีอาวุธเนี่ยต่อสู้กับสิงโตด้วยมือเปล่าอะไรเงี้ยนะเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยนะครับแต่ว่าแรงจูงใจที่เขา ทำต่อ แต่ละครั้งที่ที่เขา ลุกขึ้นใช้พลังเนี่ยเขาก็มีแรงจูงใจที่ ไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็มาดูด้วยกันนะครับเอาเรามาอ่านข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อล่วงมาหลายวัน ก็ถึงฤดูเกี่ยวข้าวสาลีแซมสันก็เอาลูกแพะตัวหนึ่งไปเยี่ยมภรรยากล่าวว่าข้าจะเข้าไปหาภรรยาของข้าในห้องแต่บิดานางไม่ยอมให้เข้าไปนะครับพี่น้องตอนนี้ เป็น เรื่องที่ต่อจากการแต่งงานที่บทที่แล้วที่บันทึกแต่ว่าเมื่อแต่งงานแล้วมีการพนันขันต่อหรือเป็นการทายปริศนากันแล้วก็แซมสันก็พ่ายแพ้ก็ต้องหาก็คือต้องหาเสื้อให้กับ ผู้ชนะแล้วก็ไม่พอใจก็โกรธแล้วก็ เป็นการแต่งงานที่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ภรรยาของเขาก็ถูกยกให้ไปให้กับเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับเอาข้อที่สองนะครับบิดานางกล่าวว่าข้านึกว่าเจ้าเกลียดชังนางเหลือเกินข้าจึงยกนางให้แก่เพื่อนสนิทของเจ้าไปน้องสาวของนางก็สวยกว่านางไม่ใช่หรือ ขอจงรับน้องสาวแทนพี่เถิดแซมสันจึงกล่าวกับพวกเขาว่าครั้งนี้จะเอาผิดข้าไม่ได้หาก ข้าทำร้ายคนฟิลิสเตียแซมสันจึงออกไปจับสุนัขจิ้งจอกสามร้อยตัวผูกหางติดกันเป็นคู่ๆแล้วเอาคบเพลิงผูกติดไว้ระหว่างหางทุกทุกๆคู่ พอจุดคบเพลิงแล้วก็ปล่อยเข้าไป ในนาของคนฟิลิสเตียที่ข้าวยังตั้งรวงอยู่ไฟก็ไหม้ฟ่อนข้าวและข้าวก็ ที่ตั้งรวงอยู่นั้นทั้งสวนองุ่นและสวนมะกอกด้วย คนฟิลิสเตียจึงถามว่าใครทำอย่างนี้พวกเขาตอบว่าแซมสันลูกเขยของคนทิมนาทำเพราะว่าพ่อตาเอาภรรยาของเขายกให้เพื่อนสนิทคนฟิลิสเตียก็ยกขึ้นมาเอาไฟเผานางกับบิดาของนางเสียแซมสันจึงบอกพวกนั้นว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายทำเช่นนี้ข้าสาบานจะไม่เลิกราจนกว่าจะได้แก้แค้นพวกเจ้า พี่น้องครับ เอาข้อที่แปดนะครับแล้วแซมสันก็ฆ่าพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมเป็นการสังหารครั้งใหญ่แล้วท่านก็ลงไปอาศัยอยู่ที่ช่องศิลาเอตาม คนฟิลิสเตียขึ้นไปตั้งค่าย ในยูดาห์และกระจายการโจมตีเมืองเลฮีคนยูดาห์จึงถามว่าทำไมพวกท่านขึ้นมารบกับเรา พวกข้าพวกเขาตอบว่าเราขึ้นมาจับแซมสันเพื่อจะ เพื่อจะทำกับเขาอย่างที่เขาได้ทำกับเรา คนยูดาห์ สามพัน คนลงไปยังช่องศิลาเอตามและกล่าวกับแซมสันว่า เจ้าไม่รู้หรือว่าคนฟิลิสเตียปกครองเรา เจ้าทำอะไรกับเราเช่นนี้ ท่านตอบพวกเขาว่าเขาทำกับข้าอย่างไรข้าก็ทำกับเขาอย่างนั้นแล้วเขาทั้งหลายกล่าวกับท่านว่าเราลงมาเพื่อจับท่านและมอบไว้ในมือคนฟิลิสเตียแซมสันจึง บอกพวกเขาว่าจงสาบานซิว่าพวกท่านเองจะไม่ทำร้ายข้า เขาทั้งหลายตอบท่านว่าเราจะไม่ทำร้ายท่านเราจะมัดท่านมอบไว้ในมือของพวกเขาเท่านั้นเราจะไม่ฆ่าท่านพวกเขาจึงเอาเชือกใหม่สองเส้นมัดท่านไว้และพาขึ้น มาจากศิลานั้นเมื่อแซมสันไปถึงเมืองเลฮีคนฟิลิสเตียก็ร้องอึกทึกขณะมาพบท่านและพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลันจนเชือก พวนที่มัดแขนของท่านเป็นเหมือนป่านที่ไหม้ไฟ เครื่องจำจองนั้นก็หลุดออกจากมือ ท่าน พบกระดูกขากรรไกรลาสด นะอันหนึ่ง จึงยื่นมือหยิบมาและฆ่าคนเสีย หนึ่งพัน คนแซมสันกล่าวว่าด้วยขากรรไกรลาเป็น กอง ซ้อนกอง ด้วยขากรรไกรลาข้าได้ฆ่าคน หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน เสีย เมื่อท่านกล่าวจบแล้วก็โยนกระดูกขากรรไกรลาทิ้งไปสถานที่นั้นเขาเรียกกันว่า ราว ขออภัยรามาตเลฮี แซมสันกระหายน้ำมากจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่า พระองค์ประทานการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่นี้ให้โดยมือผู้รับใช้ของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์จะตายเพราะอดน้ำและตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่เข้าสุนัตหรือพระเจ้าจึงทรงเปิดช่องที่อยู่ในเมืองเลฮีให้น้ำไหลออกมาจากที่นั้นท่านก็ดื่มแล้วก็จิตวิญญาณก็สดชื่นฟื้นขึ้นอีกเพราะฉะนั้นที่แห่งขอไปที่แห่งนั้นจึงเรียกว่า เอนฮะโค อยู่ที่เลฮีจนถึงทุกวันนี้และท่านวินิจฉัยอิสราเอลในสมัยของคนฟิลิสเตีย ยี่สิบ ปี พี่น้องครับ เราเห็นถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของ แซมสันในช่วงสมัยที่เขา วินิจฉัยคนอิสราเอล ยี่สิบ ปีนะครับเราเห็นได้ชัดเจนว่าแซมสันได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้วินิจฉัยอิสราเอล เขาวินิจฉัยตลอดช่วงเวลาที่เขาทำหน้าที่ แซมสัน เป็นผู้วินิจฉัย ที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในการช่วยกู้ประชาชนให้พ้นจากการกดขี่ข่มเหงของคนฟิลิสเตีย นี่คือสิ่งที่เราเราเห็นนะครับดังนั้นความสามารถหรือของประทานพลังพิเศษที่เขามีเนี่ยไม่สามารถที่จะ จัดการกับคนฟิลิสเตียได้อย่างที่พระเจ้า มีพระประสงค์ นะเพราะว่าแต่ละครั้งที่เขาลุกขึ้นมาจัดการกับคนฟิลิสเตียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ เขาแต่งงาน ก็ก็เป็นการ ไปไปทำเพื่อเพื่อจุดประสงค์เป้าหมายส่วนตัวนะครับการแก้แค้นการไม่พอใจความโกรธส่วนตัวที่จะทำต่อคนฟิลิสเตียแล้วก็ในตอนนี้ที่เราอ่านเขาก็จัดการกับคนฟิลิสเตียเพราะโกรธแค้นที่พ่อตายกภรรยาของเขาเนี่ยให้กับคนอื่น แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับนะ เรา มาดูด้วยกันนะเป็น ตอนตอนนั้นในข้อที่เจ็ดเนี่ยนะเขาแก้แค้นนะครับการต่อสู้กับคนฟิลิสเตียของแซมสันนั้นมีเหตุจูงใจเบื้องต้นมาจากความโกรธแล้วก็การแก้แค้นนะในข้อที่เจ็ดเนี่ย มากกว่าความห่วงใยการช่วยกู้ประชาชนชาวอิสชาวอิสราเอล ที่ พระเจ้า ประสงค์ให้ แซมสันเนี่ยได้ทำนะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือการความเห็นแก่ตัวนะการใช้ความความสามารถหรือของประทานที่พระเจ้าประทานให้พลังพิเศษเนี่ยเพื่อเห็นแก่ตัวแล้วก็ ขาดการอุทิศตัวแด่พระเจ้า ในที่สุด เราก็จะเห็นถึงหายนะหรือปัญหาที่เกิดขึ้นแทนที่จะจัดการกับปัญหาปัญหามันบานปลายมากขึ้นมันทำให้ มีเป็นวงกว้างมากขึ้นนะขอพระเจ้านำเรานะพี่น้องครับเราก็ ไม่ต่างจาก แซมสันที่พระเจ้าประทาน ความสามารถหรือของประทานพิเศษให้กับเราแต่ละคนที่เป็นกันเฉพาะ ดังนั้นการใช้ของประทานแต่ละของประทานที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ย เราแรงจูงใจของเราเราใช้เพื่อพระเจ้าหรือว่าเพื่อตัวเอง นั้นพระเจ้าประทานความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีเราเล่นดนตรีเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าหรือว่าเราเล่นดนตรีเพื่อให้คนอื่นเขาปรบมือยกย่องสรรเสริญว่าโอ้เล่นเก่งเล่นดีเล่นเพราะอะไรหรือเปล่านะขอพระเจ้านำเรานะเราเล่นดนตรีเพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างหรือเป็นที่เราเราเล่นดนตรีเราเล่น เพื่อถวายพระเจ้ารับใช้พระเจ้าหรือประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่คือแรงจูงใจ นะพี่น้องครับถึงแม้ว่า เราจะมีของประทานเยอะของประทานมากแต่ว่าถ้าเราใช้ อย่างผิดจุดประสงค์มีแรงจูงใจที่ผิดชีวิตของเราก็ไปถึง เป้าหมายยากนะที่พระเจ้าประสงค์ให้เราใช้ของประทานเหล่านั้นเพื่อพระราชกิจของพระองค์ก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับนะ คนที่ทำงานรับใช้พระเจ้าในเรื่องดนตรี เป็นที่ ทำให้ผู้คนเนี่ย ผิดหวังเนี่ยก็ไม่น้อยนะชีวิตของเขาแทนที่จะเป็นชีวิตที่ นำ ผู้คนรอบข้างมาถึงความรอดมาถึงการช่วยกู้กลับกลายว่า ทำให้คนรอบข้างเนี่ย หลงไปจากทางของพระเจ้าก็ไม่น้อยนะครับนี่คือนะคือชีวิตของ คนที่ใช้ของประทานด้านดนตรีที่ที่ผิดไป เป็นน้องครับจะดีมากเลยถ้าเราใช้ความสามารถในเรื่องดนตรีเนี่ยเพื่อนำคนรอบข้างนำคนอื่นมาถึงความรอดเอเมนไหมครับใช้ดนตรีใช้ของประทานเหล่านี้เพื่อที่จะให้คนได้เข้ามาแล้วก็สนใจในเรื่องดนตรีที่เราเล่นแล้ว ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเราผ่านการพูดผ่านการประกาศหรือการนำคนเหล่านี้มาถึงความรอดไม่ใช่เล่นดนตรีอย่างเดียวเล่นดนตรีแล้วก็จบแล้วก็กลับบ้าน หรือเล่นดนตรีแล้วก็แสดงเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายไม่เพียงแค่เท่านั้นแล้วเราเล่นดนตรีเพื่อที่จะให้คนรอบข้างให้คนอื่นเนี่ยได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูทำไมเขาถึงเล่นดนตรีทำไมเราถึงใช้ของประทานนี้ในการที่จะเล่น ทำไมถึงเป็นแบบนั้นพี่น้องครับเราก็ให้เหตุผลให้แรงจูงใจกับพวกเขาได้ว่าที่พระเจ้าให้ของประทานนี้ก็เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสได้เข้าถึงผู้คนมีโอกาสได้ แบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ให้กับคนรอบข้างนะครับ เหนือพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นมุมมองข้อคิดเยอะนะพี่น้องครับนะ พระวิญญาณของพระเจ้าในข้อที่สิบสี่เนี่ย เมื่อ อ่า เรื่องราวเกิดขึ้น แซมสัน ได้ผูก หมาจิ้งจอกนะครับผูกไฟติดที่หางหมาจิ้งจอกแล้วก็ไปไหม้ทุ่งนาไปไหม้ สวนองุ่นสวนมะกอกของ คนฟิลิสเตียก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ พวกฟิลิสเตียก็ไปหาคนยูดาห์เราจะเอาเรื่องถึงคนยูดาห์จริงๆในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ย คนฟิลิสเตียก็ไปเผาบ้านของภรรยาพ่อตาของภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทั้งตัวทั้งคนนะตายไปแล้วแล้วก็ ไปที่ แผ่นดินยูดาห์ด้วยแล้วก็ คนยูดาห์ สามพัน คนนะลงไปหาแล้วตัวเองไปทำเรื่องเสร็จแล้วไปหลบหนีนะไม่ยอมเผชิญหน้าด้วยนะครับไปหลบหนีแล้วก็พวกก็มัดแซมสันเนี่ยมาเพื่อที่จะมอบให้กับคนฟิลิสเตีย แล้วในเวลานั้นที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ สถิตอยู่กับ แซมสันเนี่ยฉับพลัน เขาก็ ใช้เขาก็มีพลังขึ้นมาอย่างอัศจรรย์แล้วก็เชือกที่ ผูกไว้เนี่ยนะมันก็ มีเหมือนมีไฟเนี่ยมาไหม้แล้วก็เขาก็หลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือ แซมสันนะครับใน พันธสัญญาเดิมนะการที่พระวิญญาณประทานกำลังไม่ได้หมายความว่าพระองค์รับรองวิถีชีวิตของคนคนนั้นนะครับแท้จริงแล้วนะชีวิตของแซมสันเนี่ยก็มีอะไรที่ น่ากังขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยทำให้มีพลังอย่างมหัศจรรย์แต่ว่าชีวิตของเขาก็ ไม่เป็นไปอย่างที่ พระเจ้าประสงค์ให้เขา ช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้หลุดพ้นจากฟิลิสเตียนะครับหลายๆครั้งที่ เรา กระตือรือร้นเหมือนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าชีวิตของเราเป็นที่น่าสงสัยเอ๊ะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงไหมทำไมชีวิตของเรายังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่เรื่องครอบครัวอยู่เรื่องการงานเรื่องอะไรต่างๆทำไมวุ่นวายนะทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะกับคนนั้นนะพี่น้องครับถ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราจริงชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความมีวินัย ความรับผิดชอบความเรียบร้อย นะการงานการเงินของเราจะเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นมันจะไม่มีปัญหาครอบครัวจะไม่มีปัญหาถ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยกับเรา เอเมนนะครับแล้วก็ไม่ว่าเราทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นการการทำที่มีพลังแล้วก็มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี มันจะไม่เป็นการทำเพราะอารมณ์ความรู้สึกเป็นเพราะ โชว์หรือเป็นเพราะต้องการให้คนรอบข้างเขายอมรับ ไม่ว่าเราทำอะไรรับใช้พระเจ้าหรือทำกิจการเราก็จะทำอย่าง ที่พระเจ้าประสงค์เอเมนไหมครับนะฉะนั้นชีวิตของเราที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นชีวิตที่เป็นไปอย่างที่พระเจ้าทรงนำเป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ไม่ใช่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เมื่อ มี มีพลังอย่างมากเขาหลุดจากการผูกมัดแล้วก็เขาก็เอาขากรรไกรลาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไปฆ่าคนฟิลิสเตียเสีย หนึ่งพัน คนพี่น้องครับแล้วก็เมื่อเขาฆ่าคน หนึ่งพัน คนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เย่อหยิ่งขึ้นมาโอ้ พละกำลังของฉันฉันสามารถที่จะใช้ ขากรรไกรแค่อันเดียวเนี่ยเพื่อที่จะฆ่าคนนะเยอะแยะมากมายนะพละกำลังของพระเจ้าอยู่กับแซมสันแต่เขาเย่อหยิ่งแล้วก็โอ้อวดกำลังของเขาเอง เขากล่าวว่าเขาสังหารคนนับพันคนด้วยขากรรไกรลา อันเดียวนะครับนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องเรียนรู้ว่าหลายๆครั้งเมื่อเราใช้ความของประทานของพระเจ้าใน การ ทำ บางสิ่งบางอย่างที่สำเร็จ นะ บรรลุเป้าหมายเกิดผลเนี่ยนะหลายครั้งก็เราไม่ต่างจาก แซมสันเลยที่โอ้อวดความกำลังของตัวเองสติปัญญาของตัวเองความสามารถของตัวเอง แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คือ เป็นมาจากพระเจ้านะผลที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าทำให้เกิดผลไม่ใช่เรานั้นเราเป็นคน เป็นเพียงแค่ผู้ ทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ให้ทำแค่นั้นเอง เราเป็นแค่ผู้รับใช้เราเป็นเป็นเหมือนลาตัวหนึ่งที่พระเยซู นั่งบนหลังลาแล้วก็ คนก็ยกย่องสรรเสริญ เราไม่ได้เป็น เป็นพระเยซูหรือเป็นพระเจ้านะเราเป็นแค่ ผู้ที่ยอมให้พระเจ้าใช้ทำกิจผ่านชีวิตของเราแค่นั้นเองฉะนั้นเราอย่าลืมตัวนะครับทุกครั้งเราต้องสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่ให้คนเขายอมรับพลังความยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จของตัวเอง เอเมนไหมครับเมื่อเขา เย่อหยิ่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโอ้ผมสามารถที่จะฆ่าคนเป็นพันๆคน ด้วยมือเปล่าด้วยขาไกลลาแค่อันเดียวนะพวกเขามาด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธครบมือแต่ว่าสู้ไม่ได้นะพี่น้องครับเพื่อเมื่อเย่อหยิ่งแบบนี้โอ้เขาก็เกิดความ กระหายน้ำเขานะในข้อที่สิบแปดเนี่ยบอกว่าแซมสันกระหายน้ำมาก โอ้พี่น้องครับ เขาก็ร้องทูลต่อพระเจ้าโอ้พระเจ้า พระองค์ช่วย ให้มีชัยชนะอันยิ่งใหญ่แต่ไม่ จะมาต้องต้องมาตายเพราะการกระหายน้ำไม่มีน้ำกินอย่างนี้นะเราก็ร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าก็ เมตตาให้เขามีน้ำนะครับแซมสันเหน็ดเหนื่อยทั้งกายแล้วก็ใจนะครับหลังจากที่ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะครับท่าทีของเขาตกต่ำลงอย่างรวดเร็วนะกลายเป็นคนที่น่าสงสารตัวเองนะกลายเป็นการน่าสงสารตัวเองนะ ข้าพระองค์จะต้องมาตายด้วยการกระหายน้ำนะอารมณ์ของเขาเปราะบาง มากนะครับที่สุดหลังจากที่เขาใช้ความพยายาม มากนะเมื่อมีความต้องการฝ่ายร่างกายสูงนะความหดหู่ในใจก็รุนแรง ขึ้นนะก็ความรุนแรงนั้นก็มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ประสบความสำเร็จนะพี่น้องครับ นะ หลายๆครั้งที่ เราประสบความสำเร็จ เราผู้คนมักจะลืมตัวแล้วก็ไม่ระมัดระวังแล้วก็ในที่สุดเนี่ยความอ่อนล้าออกกำลังก็ทำให้เขา นะ รู้ว่า มีมีข้อจำกัดอยู่ มี ความสามารถไม่สามารถที่จะ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะครับเราต้องยอมรับความจริงตรงนี้เมื่อเรายอมรับว่ามีข้อจำกัด อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะประทานคำตอบให้ เนาะพระเจ้าให้ น้ำเนี่ยนะไหลลงมา ในพื้นที่ที่เขาอยู่แล้วก็เขาก็ได้ดื่มน้ำพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ แรงจูงใจในการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ความสามารถ ของประทาน นะ ที่ที่เรามีในเวลานี้เนี่ย เราใช้ด้วยแรงจูงใจ ที่ถูกต้อง แท้จริงหรือเปล่า ชีวิตของเราที่พระเจ้ามีเป้าหมายพระประสงค์เนี่ย เรา ใช้ อย่างที่ควรจะเป็น ตามที่พระเจ้าประสงค์ไว้ ใน ระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะต้องมาสำรวจผมเองก็ต้องมาคิดแล้วก็มาสำรวจแรงจูงใจในการรับใช้ ในการทำพันธกิจต่างๆว่ามีแรงจูงใจเพื่อตัวเองไหม เพื่อเอ่อชื่อเสียงเกียรติยศหรือเปล่าเพื่อทรัพย์สินเงินทองไหม เพื่อ เอ่อ ตอบสนองต่ออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่าก็ต้องมาคิดใคร่ครวญ จากข้อคิดทุกครั้งที่อ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ พี่น้องครับ ผมเองก็ต้องทบทวนอยู่เสมอนะครับ คำถามข้อที่สองนะพี่น้องครับ จะมีแรงใจจะมีแรงจูงใจนะพิมพ์ตกไปนะแรงจูงใจที่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องครับ ก็ต้องอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นหนังสือฉบับเดียวที่เปิดเผย ถึง เป้าหมายในการใช้ชีวิตของเรา วิธีการใช้ชีวิตของเราแล้วก็จุดประสงค์ที่พระเจ้าประทานให้กับเราในแต่ละคน แล้วเมื่อเราอ่านแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าประสงค์ใช้เราเพื่ออะไร แล้วก็แรงจูงใจที่เราจะทำเพื่อพระองค์ เราก็จะมีแรงจูงใจที่ถูกต้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่พระองค์ประสงค์ให้เราทำแล้วก็เราจะมีแรงจูงใจในการทำสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้องได้อย่างไรอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันร้องทูลต่อพระเจ้าทุกๆวันนี่คือสิ่งที่ เราทำด้วยกันนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนที่อ่านพระคัมภีร์แล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำตามพระคัมภีร์ แรงจูงใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนและชีวิตก็จะบรรลุเป้าหมาย รองครับ นะเขาจะไม่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานมีความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง แล้ว ล้มลงในเรื่องของความบาปแล้วก็เรื่องของการรับใช้ นะหลงออกไปจากทางของพระองค์ชีวิตของเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด เขาจะใช้แรงจูงใจในการทำธุรกิจการงานของเขาเพื่อพระราชกิจของพระองค์เพื่อ พันธกิจเพื่อสนับสนุนงานในคริสตจักรของพระเจ้า เขาจะมีแรงจูงใจในการหาเงินหาทองอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เป็นแรงจูงใจเพื่อสนองตอบกิเลสตัณหาของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อมี วัตถุประสงค์แรงจูงใจ เพื่อพระเจ้า เขาจะใช้ ความสามารถสติปัญญาของเขาอย่างถูกต้องเขาจะไม่ใช้สติปัญญา ด้วยแรงจูงใจผิดๆเพื่อใช้สติปัญญาในการคดโกงเอารัดเอาเปรียบ นะโลภเอาของคนอื่นด้วยเล่ห์ กลอุบายต่างๆอย่างแน่นอนนะครับ ถ้า พระเจ้าประสงค์ประทานสติปัญญาให้กับเขาเขาจะใช้สติปัญญานั้นเพื่อหาวิธีเพื่อหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสังคมแล้วก็ ใช้สติปัญญาในการที่จะคิดหาวิธีที่จะนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าเนี่ยไปถึง คนรอบข้างคนอื่นที่ยังไม่ได้รู้จักข่าวประเสริฐยังไม่มาถึงความรอดเขาจะใช้สิ่งที่พระองค์ประทานให้เนี่ยอย่างถูกต้องนะครับถ้า พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่านพระคัมภีร์ธรรมคัมภีร์ทุกๆวันอธิษฐานต่อพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์แล้วก็คิดใคร่ครวญประเมินตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ พัฒนาปรับปรุงแล้วก็ไปต่อเขาจะใช้ชีวิตด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้ใช้ชีวิตด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้อย่างไรพี่น้องครับ ทุกคนที่พระเจ้าสร้างมาล้วนแล้วแต่สร้างอย่างมีเป้าหมายอย่างมีพระประสงค์ และแรงจูงใจที่ คนรอบข้างจำนวนมากนะครับ มีความสามารถมีของประทาน ใน ชีวิตเนี่ยเราก็ใช้ของประทานความสามารถผิดไปนะใช้เรี่ยวแรงกำลังผิดไป นะใช้กำลังทำร้ายคนในครอบครัวทำร้ายคนรอบข้างแทนที่จะใช้กำลังนั้นทำมาหากินแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับครอบครัวให้กับคนอื่นๆ คนที่ใช้ความสามารถของตัวเอง ด้วยแรงจูงใจผิดๆด้วยเอาชนะด้วยความแค้นการแก้แค้นเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับแล้วก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่กับปัญหาไม่ต่างกับแซมสันเนี่ยที่เจอปัญหานั้นแต่งงานยังไม่เสร็จที่ก็มีปัญหาแล้วก็โอ้จะไปใช้ชีวิตกับครอบครัวก็มีปัญหาพี่น้องครับจะเจอแบบนี้เยอะนะครับแล้วเราจะหนุนใจคนเหล่านั้นให้กลับมาใช้ชีวิตด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้อย่างไร พี่น้องเราไม่สามารถที่จะไป บอกไปสอนไปกำกับชีวิตคนรอบข้างคนอื่นได้นอกจากชีวิตของเราเราจะทำตาม แรงจูงใจที่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วชีวิตที่เป็นแบบอย่างชีวิตที่มีชีวิตที่ราบรื่นเป็นไปอย่างที่พระองค์ประสงค์เนี่ยจะเป็นชีวิตที่หนุนใจคนรอบข้าง นะให้หันมา แล้วก็เปิดใจสำหรับข่าวประเสริฐเอ๊ะชีวิตของคุณทำไมดีขึ้นชีวิตของคุณนะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาเหมือนอย่างกับพวกเราแต่ว่าทำไมชีวิตของคุณ เหมือนกับไม่มีอะไรเลยเหมือนกับ ราบรื่นนะเรียบร้อยนะมีความสุขมีความชื่นชมยินดีเป็นเพราะอะไรเขาก็จะ มีคำถามมีข้อสงสัยแล้วก็จะเราก็จะแบ่งปันให้กับเขาว่าอ๋อชีวิตของเราที่มีแรงจูงใจที่ถูกต้องแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเพราะพระเยซูอยู่ด้วยพระเยซูนำพา เพียงแค่นี้เขาก็จะเปิดใจแล้วก็ ฟังเรื่องราวของพระองค์อธิษฐานต่อพวกเขาแล้ววันหนึ่งเขาก็จะมีแรงจูงใจที่ถูกต้องตามอย่างพระคริสตธรรมคัมภีร์เอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราให้มีแรงจูงใจในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องเพื่อให้ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่บรรลุเป้าหมายตามที่พระองค์ประสงค์เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็ม ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับหากว่าเป็นพระพรก็ขอให้พี่น้องได้แชร์แล้วก็แบ่งปันกันออกไปนะครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป